มุมปรมัตถ์ ปาราชิก ไม่ใช่ชั่วดี ที่แท้นั่นแค่เกณฑ์หรือเส้นแบ่งแห่งภิกขุภาวะ ในพระพุทธศาสนา คลิปที่ 3 เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 คลิปที่ 1 พูดถึงความหมายปาราชิก คลิปที่ 2 แยกสมมติปรมัตถ์ เอาไว้ให้ชัดเจน มาคลิปนี้คลิปที่ 3 จะพูดให้เห็นว่า ถ้าเรายังติดจมงมงาย อยู่แต่ในชั้นสมมติ มีตัวตนคนสัตว์ ชั่วดีชอบช่าง มันก็ย่อมจะบังปัญญา แล้วเวลาที่แก้ปัญหาใดๆก็จึงเป็นการแก้ไปอย่างคน งมงายไร้เหตุผล จนกว่า เราจะ ข้ามสมมติ แม้ไม่หมดจด เพราะมนุษย์ปุถุชนก็ย่อมจะยัง ติดอยู่ในสมมติอยู่บ้าง แต่จะต้อง เห็นความเป็นจริงตามปรมัตถ์สัจธรรม แล้ว เอาสติปัญญามาอยู่ที่ความจริง ตามปรมัตถ์นี้ให้ได้เสียก่อน เราจึงจะ แก้ปัญหา ได้อย่างถูกต้องตรงตาม ความเป็นจริง เอื้อเฟื้อทั้ง สมมติ และ ตรงตามปรมัตถ์ อย่างนี้แหละมันถึงจะเป็นการแก้ไขอะไรได้ ในแง่ของเจ้าหน้าที่ ผู้ มี กิจหรือ ภาระที่จะต้องแก้ปัญหา ก็ยิ่งจำเป็นที่จะต้องรู้ให้ครบทั้งสมมติกับปรมัตถ์ พอรู้ไม่ครบมันก็จะแสดงออกมา แบบขาดขาดเกินเกิน หรือบางทีก็แบบ น่าหวาดเสียว อย่างที่เห็นที่เป็นอยู่ ฝ่ายตำรวจก็จะมุ่ง ไปตามตัวบทกฎหมาย แบบ บ้าคลั่ง <laughs> เลยก็ยังว่าได้ ส่วนฝ่าย เจ้าหน้าที่ ในสำนักงานพระพุทธศาสนาก็ มัวแต่กล้ากล้ากลัวกลัว ด้วยความ เห็นแก่พวกแก่พ้อง อยู่ แบบนี้มันก็เลยยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ต่อเมื่อเรามองเห็น ความเป็นจริงตามปรมัตถ์ว่า ที่จริงปาราชิกหรือผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับปาราชิกมันก็ไม่ได้มีอะไร อย่างในกรณีนี้ ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แล้วดิ้นรนที่จะ ให้ร่ำรวย หรือเอาตัวรอด แบบเดียวกับโสเภณีที่ยอมขายตัวเพื่อแลกเงิน เพียงแต่เธอ มีลูกค้าหรือว่าเหยื่อ เป็นพระเท่านั้น ในฝ่ายของ อดีตพระผู้ใหญ่ เหล่านั้น ที่จริงก็มาจากครอบครัวที่ยากจนเหมือนกัน ดิ้นรนเพื่อจะให้พ้น ความจนยากนั้นได้โอกาสในพระพุทธศาสนาเข้ามาบวช แล้วบางท่านก็ เติบใหญ่ไปในฝ่ายปกครอง อยู่ในกรอบของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ซึ่งก็เป็นเรื่องทางโลกที่ไปครอบงำฝ่ายสงฆ์ บางส่วนก็ไปเป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งก็ไปอยู่ในกรอบของพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสงฆ์ซึ่งก็เป็นเรื่องของกฎหมายชาวบ้านไปครอบงำการศึกษาสงฆ์เหมือนกัน ดังนั้นทั้งสองฝ่ายนี้ล้วนแต่ เป็นผู้ที่อยู่ ในโครงสร้างที่เอื้อให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้มันก็จะเริ่มแก้ปัญหาได้ถูกทางนะครับ